อันนี้นะคะหนูจะเป็นหนังก้อนที่อยู่ข้างในนะลูก อันนี้ถ้าเอาออกแล้วหนูจะต้องดูแลแบบที่พี่เอื้อมแนะนำใหม่เนาะ คือหลังแผลหาย อัปเดตพี่นะคะ แล้วก็ใส่วิกหลังแผลหายอีก2อาทิตย์เล็บนะคะ หนูต้องพยายามไม่ตัดเข้าโค้งแหลมแบบนี้ พอหนูตัดเข้าโค้งแหลมหนังมันจะมากองลูก มันจะเป็นอย่างนี้ พอหนังกองแล้ว พอเราไม่ได้ตัดหนังออกนานๆ หรือเราไปใส่รองเท้าที่บีบหน้าเล็บ มันจะทำให้เราเจ็บ บางทีเจ็บเพราะเป็นหนังแต่ไม่ใช่เป็นเล็บขบนะคะ หนูก็แค่หนีบหนังออก
เยื่อมีวิธีการให้นิ้วก้อยมันยาวอย่างนี้ไหมคะ
นิ้วก้อยมันคงไม่ยาวเพราะว่ามันโดนเบียดมานาน มันก็เลยเป็นแบบน้
โอ
ี้
แต่เป็นเล็บนิ้วก้อยที่น่าสงสารมาก
มัน อาพับนิดนึงค่ะ นิ้วเนี้ย
อุ้ย
อาพับนิดนึงดีแล้วที่มันยังมีนิ้วให้หนู
สง ไม่โอ้ไม่ไงตอนแรกก็แบบเอองงทำไมเล็บนิ้วก้อยกูมันไม่ยาวออกมาเลยทำไมมันมีอยู่แค่เหมือนเล็บอะไรก็ไม่รู้
ไม่หรอก เดี๋ยวมันก็อาจจะดีที่หนูไม่เป็นแบบหนังแข็งเป็นอะไรอย่างเงี้ย
โอ
บางคน้ถ้าเกิดไม่มีเล็บมันจะกลายเป็นหนังก้อนๆแข็งๆเลยนะแต่ดีที่หนูไม่เป็น
อื ม
แค่นี้ก็ปล่อยมันไปเถอะ
โอเค
ไม่เจ็บ
ได้สบายใจขึ้นมาหน่อย
อันนี้นะคะ หนังอย่างนี้ตัดออก ถ้าหนูมีขี้เล็บนะ หาเหล็กเขี่ยงัดขี้เล็บขึ้นอย่างนี้ แต่อย่าตัดกินเข้าไปนะ
อืม
ยิ่งเราตัดกินเข้าไปลึกเท่าไหร่ มันจะยิ่งทำให้เราเป็นเล็บขบ แล้วหนูอะทรงหน้าเล็บของหนูแหลมอย่างเงี้ย หนูจะไปตัดกินไอ้สีขาวเนี่ย อย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่เดี๋ยวนิ้วนี้หนูจะเป็นแบบนี้
อุ้ย
เนี่ยหนูเห็นไหมเนี่ย
อืมอ่า
อันนี้เดี๋ยวพี่เอื้อมค่อยทำทีหลัง ดีใจนะที่หนูกลับมาหาพี่นานๆเจอ
ใช่นานๆเจอกัน
แต่หนูหายไปนานแล้วใช่ไหม
ใช่หายไป5 ปี
5 ปี ก็ดีแล้ว พี่อยากทำให้ลูกค้าหายจะเป็นเล็บขบเนาะ ไม่อยากแบบว่า โอ๊ย ทุกเดือนต้องมาตัดกับพี่ต้องมางัดแงะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดูแลแบบที่พี่เอื้อมบอกหนูก็จะหาย อันนี้นะคะ พี่เอื้อมต้องงัดหนังออกนะเพราะว่าหนังอยู่ตรงนี้
โอเคค่ะอ่าฮะ
บางทีพี่เอื้อมก็กลัวนะ อยากทำคลิปยาวๆ กลัวพูดแล้วเดี๋ยวคนรำคาญว่าพี่พูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
แต่พี่ก็พูดในสิ่งที่มีสาระ
โอ้ โอเค ไปแล้ว โอเค
ยังค่ะลูก
ยังยังนะยัง อ่ะหลับตารอหลับตา
หลับตารอ นิ้วตะมุตะมิอย่างนี้ก็ทำให้เราเจ็บได้ โอเค เก่งมาก 1 ถึง 3พอเนาะ 1 2 3แน่นค่ะลูก นี่หนู1ชิ้นแล้วนะยังไม่หมดเลยนะเนี่ย หนูมีมากกว่า1ชิ้น อือหือ หมดละ คุณพระ มันใหญ่จังแท้หนูขาดูชิ้น
โอ้
หนูดู
อะไรวะน่ะ
หนูโล่งไหม เลือดไม่ออกโล่งไหม
โอ้โล่ง
หนูดูชิ้น
โอ้ย
อ่ะลูก แม่ให้เป็นที่ระลึก
คุณพระช่วย อันนี้ที่สะสมไว้
ใช่แล้ว
5 ปี
หนูดูสิมันเป็นก้อนที่ทำให้หนูแบบว่า
โอ้โห
เจ็บ ข้างในอันนี้นะคะอันนี้ของจริงนะคะ
ขออนุญาต
เอาเลยค่ะ เอาข้างนี้ก่อนดีกว่า
ต
เดี๋ยวนะคะ1 2 3พี่ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โห คุณพระ ฮะ คุณลูก
โอ้ย คุณพระช่วย ก้อนอะไรวะน่ะ
มาดูชิ้น
โอ้ย
อ่ะ ถวายหนังค่ะ อีกนิดนึง ข้างนี้นี่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่อยู่ตรงนี้
อืม
ถ้าจับแล้วเป็นไต นูนเรียบ นั่นคือหนังก้อน วันนี้หนูได้โทรมาหาพี่ด้วยไหม
อ่า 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 อ๋อ โอ้
หนูจะเอาใหญ่ระดับไหน
อ๋อ อ่า
นี่ค่ะ ลูกขา ใหญ่ไหมคะ
โอ้
ใหญ่ไหมคะ
บวกวาด
หืม
ใหญ่โคตร
นี่หนูดู เนี่ยจับอย่างเงี้ยเรียบละไม่มีหนุนตอนแรกมันอยู่ตรงนี้
ใช่เรียบเรียบ อ่าใช่ใช่ใช่
ใหญ่เนาะ